เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต จัดเวทีเสวนาการผลัดผู้นำญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน กับความเปลี่ยนแปลงในเอเชียตะวันออก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นพดล ชาติประเสริฐ ประธานโครงการเกาหลีศึกษา สถาบันเอเชียตะวันออกกล่าวว่า ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน ยังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องความขัดแย้ง และปัญหาจากเศรษฐกิจโลกผันผวน ซึ่งไม่อาจช่วยสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค และอาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของทั้งสามประเทศ
ผู้นำทั้งสามเนี่ยจริงๆคงไม่ใช่ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นคนที่เข้ามาบริหารการเปลี่ยนแปลงมากกว่าฝีมือของสามคนนี่แหละจะเป็นคนพิสูจน์ว่าคุณจะบริหารจะ manage ความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่สำคัญเป็นช่วงรอยต่ออย่างนี้ได้ยังไง แต่ถ้าทั้งสามท่านทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมาด้วยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเราจะต้องเอ่อติดตามกันนะฮะ
ซึ่งนักวิชาการต่างระบุว่าช่วงที่ภูมิทัศน์และยุทธศาสตร์ในภูมิภาคกำลังเปลี่ยนแปลง และไทยที่เป็นศูนย์กลางระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งสามประเทศ ไทยต้องกำหนดท่าทีที่ชัดเจนในการผูกสัมพันธ์กับประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน มิเช่นนั้นอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย ทั้งทางด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจและภูมิศาสตร์ทางการเมือง
ทั้งสามประเทศถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจในด้านเศรษฐกิจ และต่างก็มีความขัดแย้งกันด้วยหลาย ๆ ปัจจัย ทั้งนี้จึงส่งผลกระทบต่อประเทศไทย และประเทศในภูมิภาคอาเซียนเช่นเดียวกันค่ะ บุษราภรณ์ถ่ายภาพ นวพัฒน์รายงาน